สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมาตรวจดวงประจำเดือนมิถุนายนกับชีตานะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 เป็นการทำนายเรื่องของดาวอาทิตย์ ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศในวันที่ 15 มิถุนายน เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้จริงๆเป็นเดือนที่คุณเรื่องของการงานการเงินน่ะมันเด่นมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี้ยเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอาทิตย์นะคะดันไปลอยอยู่ในภพวินาศแล้วเป็นเกษตรนะคะ แสดงว่ามันก็จะมีโอกาสนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปนะคะ เรียกว่าใช้จ่ายเงินไปกับคนที่อาจจะมีคุณค่ากับชีวิตเราอะนะมองว่าการเงินของคุณอะโอเคอยู่แล้ว เพราะดาวอังคารที่ลอยอยู่ในภพการเงินเนี่ยมาจากเจ้าเรือนการงานมาจากเจ้าเรือนปุตตะคือมาจากเจ้าเรือนที่ดี คุณมีช่องทางในการทำมาหากินนะคะ สิ่งที่คุณลงแรงลงมือทำเนี่ยมันออกดอกออกผล พอมันออกดอกออกผลเนี่ยก็แน่นอนว่าคุณก็อาจจะต้องมีรายจ่ายเข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์ดวงนี้ท่านก็โคจรร่วมกันกับดาวพฤหัสและดาวพุธนะคะ อย่างดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรเลย มันเลยเหมือนกับว่ามันมีเหตุที่จะต้องจ่ายเงินไป เพราะมิตรน่ะคือคนที่เรารู้สึกว่าเป็นคนกันเอง คนที่อาจจะเคยช่วยเหลือเรานะ คนที่แบบว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายไปอ่ะ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยมาจากภพสุภะนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องจ่ายออกไปนี้นะ 1 อาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ของเรานะ คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอานะคะ คนที่เขามีแบบวัยวุฒิสูงกว่าเราอะนะคะ บางทีก็อาจจะต้องดูแลเขาบ้าง สุภะเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของงานบุญงานกุศลนะคะ บางทีเราก็อาจจะเห็นแหละช่องทางออนไลน์ตอนนี้เขามีทำบุญนู่นนี่นั่น หรือคนที่เรารู้จักอะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจะไปทำบุญตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้น แบบนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคงั้นเดี๋ยวฝากเงินไปนะ โอเคงั้นเดี๋ยวร่วมบุญไปนะ โอเคงั้นเดี๋ยวช่วยนะ เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือพฤหัสเนี่ยภพสุภาก็มาจากเจ้านายก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าเดือนนี้งานคุณปังใช่ไหมเงินคุณเลิศน่ะ บางทีนะคะ ก็อาจจะแบบมีการขอแล้วกันนะ เจ้านายวันนี้ก็อาจจะขอบ้างว่าอันนี้ก็ทำฟรีไหม อันนี้ก็ลดคอมหน่อยไหม อันนี้ก็แบบว่าช่วยๆกันนิดนึงไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเราก็อาจจะช่วยนายก็ได้ซื้อนู่นซื้อนี่ให้นายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่ามันก็เหมือนมันเป็นรายจ่ายอะ ที่เราก็จะต้องจ่ายออกไปนะคะ เพราะมิตรรัก อาทิตย์พฤหัส คู่มิตร มิตรเราอะ คนที่เรารัก เราเคารพ เราศรัทธา เราไว้ใจ เราเชื่อเขาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องให้เขาไป ดาวพฤหัสยังมาจากเจ้าเรือนอริ งั้นจ่ายอะไรอีกล่ะนะคะ อริก็คือหนี้สินค่ะ มันเป็นหนี้สินที่เรารู้ดีอยู่แก่ใจ อาจจะเป็นหนี้สินของตัวเราเองนะคะ หนี้สินของคนในครอบครัว หนี้สินจากเรื่องของแบงก์ เรื่องของธนาคาร คือเคลียร์หนี้อะนะคะ เคลียร์หนี้ไปนะคะ ให้มันแบบ หายใจหายคอคล่องหน่อย เพราะว่าตอนนี้เรื่องของการงานการเงินมันเริ่มแบบโฟลว์แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อริก็ยังหมายถึงนะคะ อาจจะเป็นคนรับใช้เรา หรือจากสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ได้รักเหมือนลูกนะคะ ที่เลี้ยงแบบทั่วๆไปอะไรเงี้ย บางทีก็ เฮ้ย เห็นแบบเขาไม่ค่อยสบาย เจอน้องหมาน้องแมวข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ด้วยความเป็นคนใจดี มีคุณธรรมอยากช่วย เพราะอะไร เพราะตอนนี้ลัคนาของคุณน่ะมีดาวเกตเลข9อะค่ะ กุมอยู่ที่ตัวเรานะ เราอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นแบบเหมือนเป็นแม่พระ เหมือนเป็นพ่อพระ รู้สึกใจบุญนะคะ รู้สึกมีอะไรก็อยากช่วย เห็นอะไรที่มันแบบไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะต้องแบบว่าเอื้อมมือเข้าไปหาหน่อย บางทีเจอน้องหมาน้องแมวถูกทิ้งไว้นะคะ หรือเห็นแบบตามในสื่อโฆษณาใน Facebook ในสื่อโซเชียลอย่างเงี้ย โอ๊ยสงสารน้องหมาน้องแมว สงสารคนนั้นคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากที่จะทำดี อยากที่จะทำบุญนะคะ ก็เลยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อไป อย่าลืมนะคะว่าเลข1กับเลข5เขาเป็นดาวคู่มิตร เลยกลายเป็นว่าปัญหาเนี้ย หรือผู้ใหญ่คนเนี้ย เป็นคนที่เรารู้สึกแบบพอใจอะ ที่เราจะยอมจ่าย แบบเนี้ยนะคะ ทีนี้เลข1เขาก็จะมาเจอเลข4ด้วยเหมือนกันนะคะ1กับ4เนี่ยนะคะ แล้วเราต้องจ่ายไปด้วยเรื่องอะไรอีกนะคะ ดาวพุธมาจากเจ้าเรือนภพสหัชชะหรือสังคมของเรานะคะ เงินนี้ต้องจ่ายไปเพราะเพื่อน เพราะพี่น้อง เพราะสังคมที่เราแบบ อยู่ใกล้ชิดช่วงเวลาเนี้ยนะคะ มันมีเหตุให้ต้องจ่าย เพราะบางทีเนี่ยเพื่อนเรา เฮ้ย ช่วงนี้เขาแบบว่า ไม่ค่อย work เลย ชีวิตเขาไม่ค่อยดีเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ สนับสนุนช่วยเหลือ เพราะคุณอย่าลืมว่าดาวเกตคือตัวคุณเนี่ย ตอนเนี้ยกุมลัคนา เห็นอะไรก็รู้สึกแบบ สงสารน่ะ ช่วยเขาหน่อยละกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนพี่น้องช่วงเวลานี้เขาอาจจะลำบาก เขาอาจจะตกทุกข์ได้ยากนะคะ หรือเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ย ที่เราก็คงจะต้องช่วยเหลือแหละนะคะ หรือก็อาจจะเป็นไปได้อยู่ในกลุ่มสังคมไหนแล้วช่วงเวลานี้มันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็บอกบุญ เดี๋ยวก็แบบมีเรื่องที่จะต้องแบบงานราษฎร์งานหลวงอะ คุณเข้าใจไหม พอไปอยู่กับกลุ่มคนเยอะๆ ฉันแบบมีเหตุให้ต้องเสียเงินอีกอะไรประมาณเนี้ย จึงจะต้องพิจารณาด้วยนะคะว่าการเข้าสังคมของคุณในช่วงเวลาเนี้ย หรืออยู่กับคนรอบข้างเนี่ย มักเป็นเหตุให้เสียกระตังนะ พยายามงดเจอหน่อยแล้วกัน แต่อย่างอาทิตย์กับพฤหัสเขาเป็นดาวคู่มิตร อันนี้อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ภพสุภะเนี่ยนะคะ ภพผู้ใหญ่ภพเจ้านายหรืองานบุญอะไรบางอย่างเนี่ย ที่คุณจะต้องทำกับภพสุภะเนี่ย อาจจะเลี่ยงไม่ได้ แต่อาทิตย์กับพุธเนี่ย เขาไม่ได้เป็นมิตรกัน เขาไม่ได้เป็นธาตุคู่ธาตุคู่สมพลนะคะ ก็อยู่ที่เราแหละนะคะ บางทีเราแบบ เจอเพื่อนอยู่ดีเพื่อนทักมาออนไลน์ เธอ รุ่นเราอะเขากำลังจะอย่างงี้อย่างงั้นนะครูอะไรเงี้ยเธอทำบุญหน่อยไหมเธออย่างเงี้ยอะไรเงี้ยอาจจะเจอผ่านแบบช่องทางออนไลน์หรือบังเอิญแบบ รู้จักกันแล้วเขาก็ฮัลโหลโทรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่เสียกับคนกลุ่มนี้ด้วย ทีนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะดาวพุธเนี่ยนะคะยังเป็นเกษตรในภพวินาศแสดงว่าเรื่องของคำว่าวินาศเนี่ยคุณมีโอกาสจะเสียกระตังนะคืออะไร1เดินทางนะคะเดินทางไปนู่นไปนี่อะบางทีก็เราก็รู้สึกว่า อยากจะทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะเดินทางกับผู้ใหญ่ก็ได้นะถ้าเราเดินทางกับผู้ใหญ่อะบางทีเราก็รู้สึกว่า เขาไปเนี่ยเขาจะลำบากไหมเราอาจจะอัปเกรดซีตนะคะเราอาจจะแบบอัปเกรดโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันแบบดีขึ้นนะคะมันก็เลยเสียเงินมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของประกันก็ได้นะคะช่วงเวลานี้บางทีสุขภาพของผู้ใหญ่บางทีเราก็กังวลพอเรามีเงินมีทองแล้วเงี้ยเราก็อยากจะทำประกันให้ลุงให้ป้าให้แบบว่าญาติพี่น้องผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็เป็นไปได้ หรือนะคะ มันมีเรื่องเสียๆอะไรบางอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพนะของแบบคนที่เรารักอะคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพได้ทำให้ก็จะต้องเสียเงิน ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็เหมือนกับว่าเพราะเราอยากช่วยนะ เพราะดาวเกตที่กุมลัคนาไงคือถ้าคุณไม่อยากช่วยอะมองว่าคุณไม่ช่วย เกตคือความสบายใจนะคุณต้องคิดว่าตอนเนี้ยเราเป็นลูกเทพอะลูกเทพอะเราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะจ้ะเราสามารถเสกนะคะให้คนมีความสุขหรือให้คนมีความทุกข์ หรือแบบว่ามันต้องแล้วแต่ใจเราว่าเราอยากจะให้คนนี้อะไรคุณนึกถึงเวลาคุณไป บนบานศาลกล่าวขอคนนั้นขอเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ท่านก็ไม่ได้ช่วยทุกคนถูกไหมท่านก็จะเลือกช่วยคนที่แบบมีบุญสัมพันธ์ใช่ไหมหรือมีอะไรที่แบบว่ามันเป็นวาระอะไรอย่างเงี้ยมันท่านก็ไม่ได้ช่วยทุกคนก็เหมือนกันคุณก็เป็นท่านน่ะตอนเนี้ยนะคะคุณก็มีหน้าที่ช่วยแต่คุณก็รู้สึกว่าถ้าคนนี้เราอยากช่วยเรารู้สึกว่าเราสบายใจ ที่เราจะช่วยเพื่อนคนนี้ที่เราจะช่วย คนคนนั้นอย่างเงี้ยนะคะเราก็ช่วยเต็มที่ แต่มองว่าอาทิตย์พฤหัสอะหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วยังไงคุณก็รู้สึกว่าเอาน่าช่วยดีกว่าส่วนญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงหรือสังคมของคุณเนี่ยนะคะก็ อยู่ที่ว่าเขาเจอคุณไหมถ้าเกิดว่าคุณไปรับโทรศัพท์เขาคุณไปตอบแชตเขา มันก็จะมีโอกาสที่รู้สึกว่าคุณจะช่วยนะเพราะมันเหมือนกับว่า เราร่วมกันคือดาวการเงินมันร่วมกันกับดาวคู่มิตรดาวคู่ที่แบบดีๆอะมันก็เลยมีโอกาสเสียอะมากกว่าที่จะแบบว่าไม่ช่วยนะ ทีนี้พูดด้านดีของภพวินาศบ้างดีกว่านะคะจริงๆภพวินาศมันก็เป็นภพของต่างประเทศ ภพของการแก้ไขปัญหานะคะภพของเรื่องของโลกออนไลน์ คือมีดาวดีๆอะไปรออยู่ในภพนี้เยอะมากเลยอะถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนี้นะ คุณทำสิ่งนี้อยู่แล้วนะคะ ก็มองว่าเป็นโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินนะเป็นโอกาสเรื่องของการเงิน ถ้าคุณชีวิตคุณนั่งแบบเป็นข้าราชการ ไปทำงานเช้าเช้าไปทำงานเย็นกลับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในสังคมออนไลน์อยู่กับพวก Import Export เรื่องของ Logistics หรือต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นโอกาสค่ะ ในเรื่องของการทำมาหากินในด้านนี้นะ แล้วจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ เกิดเรื่องของเอกสารสัญญาการติดต่อการพูดคุยอะไรต่างๆดี สมมุติคุณขายประกัน คุณขายประกันช่วงนี้ โอ้โฮ ไปติดต่อเพื่อน ไปติดต่อญาติ ไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไปคุยกับเขาเนี่ยเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ย ที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของแบบ ประกันเรื่องของการแก้ปัญหากันกับเขาอะ กลายเป็นว่า เฮ้ย ซื้ออะ เฮ้ย ช่วงนี้ซื้อนะ เพราะมันเหมือนงานคุณน่ะเด่นไง แต่งานคุณต้องทำในลักษณะของคำว่าวินาศด้วยเหมือนกัน ต่างประเทศออนไลน์ หรือการแก้ไขปัญหากลุ่มเนี้ย ถ้าคุณทำในสิ่งนี้ได้นะ ถ้าคุณทำประกันอยู่ คุณไปขายเลยเนี่ย ภพสุภะอะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรานับถืออะนะคะ เจ้านงเจ้านายนะคะ คนที่คุณเกรงใจเขาอะนะ หรือเป็นเพื่อนที่คุณเกรงใจเขา เพื่อนที่มีศักยภาพมากกว่ากันกว่าคุณก็ได้นะคะ ลองไปขายดูนะคะ มีโอกาสได้เหมือนกัน อ่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่3นะคะ แล้วอยากรู้ว่าต้นเดือนน่ะ ชีวิตฉันดียังไงนะคะ แล้วปลายเดือนเดี๋ยวมีอะไรอีกนะคะ ก็ไปติดตาม EP อื่นๆ ใครสนใจแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ